เอาเหรอมึงเอากับเพื่อนกูเหรอมาดิเอากับเพื่อนกูเหรอ
เย็นเย่
มาดิมาดิเอากับเพื่อนกูเหรอ
reload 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 ยิง
จ่าหอยยิงทิพย์ปะเนี่ยจ่าหอยยิงทิพย์
พี่ก๊อต
เฮ้ยยิงทิปอะไรแล้วมึงตัว
เอฟซีหน่อยมีคนวิ่งไปเหมือนจะไปช่วย sniper นะ
reload
reload reload
ไอ้ห่าแล้วกระสุนจะหมดแล้วเนี่ย
ไงยิงไม่ประหยัดแน่
หมดจะมีดเลย
sniper ตัวที
ฮะลงไปบ้วนเหรอ
ดาบอีกแล้วเหรอ
เสือข้ามดาบถอยข้ามดาบเลย
รอบนี้ข้ามไม่ได้นะดาบทู่แล้วนะ
แม่งถ้าเกิดต้องคาบดาบจริงแล้วผมลงไปวัดกับมันที่บางระจันเลยนะ ไม่เอานะบางระจันอยู่คนเดียวข้างล่างไม่เอานะ
จะเป็นใครนะบางอาจารย์นะ
เป็น
ทองเหม็น
หอยหนวดเขี้ยวไหม
อ๋อได้เป็นทองเหม็นให้
หอยเหม็นนะ
ดูว่าหอยเนี่ย
งั้นก็ไอ้รูต้มแล้วกัน
อะไรอ่ะไฟ
โอ้ยอย่ามาพูดเลยคนตกตึกเนี่ยแต่ไปตรงนู้นไปนั่งตรงนู้นตกตึกอะ
ไปก็ได้เออ
เออ